อันนี้เป็นดอกฮิกัมบานะนะคะเพื่อน ดอกฮิกัมบานะในตำนาน ดาบพิฆาตอสูรนะคะ ที่มุซังตามหานี่ก็คือดอกฮิกัมบานะ แต่ว่ามุซังจะตามหาดอกฮิกัมบานะสีน้ำเงินนะ เป็นดอกไม้ที่ไม่มีอยู่จริงจ้ะสีน้ำเงินนะมีแต่สีแดงจ้า ดอกไม้ในช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะ เป็นสีแดงแบบนี้ ภาษาไทยเรียกว่าดอก พระพรึงแมงมุมนะจ๊ะนี่ค่ะเหมือนแมงมุมไหม ดีค่ะเพื่อนๆเกี่ยวข้าวยังไม่เสร็จนะคะเพื่อนเห็นข้างหลังไหมนั่นคือลุงกำลังเกี่ยวข้าวอยู่ ยังไม่เสร็จเพราะมันมีช่วงฝนตกนะแล้วก็ช่วงฝนตกนี้เราจะ เกี่ยวไม่ได้เนาะเพราะว่ามันจะมีน้ำฝนค้างอยู่นะ ก็เลย คาบมาถึงอาทิตย์นี้นะทั้งที่ลุงก็หยุดไปในช่วงวันจันทร์วันอังคารนั้นเพื่อน ยังเกี่ยวอยู่จ้ะแต่ก็ใช้รถนี่ตรงนี้ก็จะเป็น ทุ่งดอก โซบะอีกแล้วนะนี่จ้ะ และช่วงนี้ก็จะมีไอ้ดอกเหลืองๆนั่นค่ะนะคะต้นหญ้านั่นค่ะ โอ้แพ้ดีจังนะดอกมันแพ้มากเลยอะ เรานี่แพ้พอๆกับนี่ค่ะนี่ก็คือเป็นทาง น้ำนะระบบชลประทานของญี่ปุ่นนะก็ให้เพื่อนดูหลายรอบแล้ว มันก็จะมีนี่ค่ะจ่ายน้ำมาให้ชาวนาแบบนี้เลยนะจ๊ะ ฤดูการทำนานะคะนี่ค่ะ แต่อันนี้ก็จะหมดฤดูกาลแหละ ก็จะปล่อยมาเป็นช่วงๆนะ มันจะมีอยู่ข้างๆทุ่งนาแบบนี้ค่ะเพื่อน ทุกที่นะตามบ้านนอกอะนะ มีรถพยาบาลด้วย สวยเดินกลับมาจ้ะ สาวสวยเดินกลับมานะจ๊ะ พามาดู ทุ่งดอกโซบะอีกแล้วจ้ะสวยมากเลยวันนี้ไม่มีเมฆเนาะ ท้องฟ้านึกว่าเป็นฤดูร้อนนั้นเพื่อนเห็นไหม ท้องฟ้าเมฆตรงนู้นนะคะเป็นคล้ายๆฤดูร้อนเลยอะ เพราะว่าอากาศยังร้อนอยู่นะจ๊ะยังไม่หนาวนะจ๊ะแต่ก็ประมาณ25องศานั่นแหละแต่ว่ามันไม่ได้หนาวนะ แต่มันก็เย็นลงเนาะเมื่อก่อน3เกือบ40องศาดู สวยมากกับทุ่งโซบะโอ้โห งามๆเลยทุ่งนี้แบบดอกสมบูรณ์มากเลย เนี่ยมันต้องมาเดินเล่นนะคะสวยงามนะ นี่ ชนบทญี่ปุ่นนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ต้นเกาลัดนะจ๊ะ เกาลัดแบบสุกร่วงแล้วจ้ะ เดี๋ยวเรามาเก็บเกาลัดกันเนาะดู นี่ฮะยังไม่ร่วงก็มีนะ ลูกใหญ่มากเลยอะ นี่ฮะ เริ่มเป็นสีน้ำตาลแล้วเนาะ นี่ดู ที่ร่วงๆก็มีอันนี้แบบเพิ่งร่วงเมื่อกี้นะ อันนี้เพิ่งร่วงเมื่อกี้ค่ะเพื่อนนี่นะ โอ้ หนามนะคะเอาถุงมือก็เอาไม่อยู่จ้ะ ต้องเจอเท้านะจ๊ะ นี่เก็บมาไว้กองตรงนี้ก่อน เฮ้ยมีหนอนด้วยเพื่อน บีบออก นี่จ้า หนึ่งลูกมันจะมีประมาณ3 เม็ดนะ แต่ลูกนี้2 เม็ด อิช นี่ อันนี้ก็3 เม็ดเนาะ เอากองไว้ก่อน จ้า เก็บนะ โอ้อันนี้ลูกใหญ่มาก นี่ อันนี้ไม่ดีก็ยังมีนะเพื่อน มาเก็บช่วงนี้ดีแล้วเพราะว่าถ้ามันแก่ไปเนี่ย แมงมันจะกินนะไปดูข้างล่างก่อน มี เมื่อย่าเก็บไปให้แล้วไม่รู้ว่าแกมาเก็บ แล้วหรือเปล่านะน่าจะมาเก็บแล้วแหละ ตรงนี้ถูกเก็บไปแล้วนะ <coughs> แต่ก็ยังมีเหลือๆอยู่นี่จ้า มีคนบอกว่า เอาแช่แข็งไว้แช่แข็งได้ด้วยเหรอเพื่อน แช่แข็งแล้วทำไงต่อเราไปทำอาหารอะไรเงี้ยเหรอ เพราะตู้แช่แข็งเนี่ยใหญ่มากนะ เคยซื้อไว้สมัยนู้นน่ะว่าจะแช่ผักขายอะไรเงี้ย แช่ผักไว้กินน่ะ ปรากฏว่าเดี๋ยวนี้แทบไม่ได้แช่อะไรเลยอ่ะ แช่ไว้ก็ไม่ได้กินนั่นเพื่อนเฮ้ยดูดอกอะไรสวยดีอ่ะ นี่ดอกสีม่วงๆฮะคล้ายๆดอก คล้ายๆหางกระรอกสวยดีนะ ดอกอะไรอ่ะ ก็ยังมีเยอะอยู่นะ นี่จ้า เอากองไว้ก่อน เราไม่ได้ถุงมานะ พอดีเราขับรถ เกี่ยวข้าวมา รถแบบ จะช่วยลุงเกี่ยวข้าวนะแต่ว่าลุงยังซ่อมรถอยู่เลย ยังไม่พร้อมนะคะต้องใส่สายเพราะว่า น้ำฝนมันอยู่ในข้าวเนาะยังเกี่ยวไม่ได้ น้ำฝนน้ำค้างอะไรเงี้ย ไม่รู้เราก็ มาเลย ก็เลยมาเก็บเกาลัดซะก่อน เก็บกองไว้นี่แบบนี้นะ โหลูกใหญ่อวบๆจริงเลย ไอ้ใบนี้คือใบฟูกินั่นเพื่อน นี่นะก้านมันยังกินได้นะแต่ว่าช่วงนี้มันไม่ใช่ฤดูกาลแล้วแล้วก็กินจนเบื่อละ แต่ถ้าใครจะกินตอนนี้ก็ได้นะ ฤดูกาลนี้ของกินจะเยอะๆหน่อยนะพวกผลไม้อะไรเงี้ย คนญี่ปุ่นเขาจะเจริญอาหารช่วงนี้นะ แต่สำหรับเราเราว่าเราเบื่ออาหารนะช่วงก่อนหน้าหนาวนะ เหมือนพวกหมีนะเขาจะกินอาหารไว้เตรียมไว้ช่วงหน้าหนาวใช่ไหม เพราะหน้าหนาวมันไม่มีอาหารใช่ไหม โอ้โหใครมา เนี่ยมีไม้อะไรสักอย่างเนี่ยเกี่ยวอยู่อันนี้เอามาเก็บตั้งแต่ปีที่แล้วหรือเปล่าเนี่ยหรือใครมาเนี่ย เกี่ยวอยู่อย่างนี้นะ เป็นลูกพลับพันธุ์ กินได้เลยนะเนื้อมันจะเป็นสีน้ำตาลอะนะ ภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกอามาคากิก็คือ สามลูกพลับที่เป็นเนื้อน้ำตาลนะเพื่อนลูกพลับหวานที่กินได้เลยนะ แต่ลูกพลับฝาดเนี่ยเขาจะเอาไปตาก ถ้าจะบ่มก็กินแบบหวานได้แต่ต้องบ่มก่อนนะแต่ว่าแบบนี้เรา เก็บจากต้นแล้วก็กินได้เลยจ้ะนี่นะ มันจะมีสอง สายพันธุ์ใหญ่ๆอ่ะนะนี่ค่ะ เดี๋ยวลูกมันจะแบบออกแบบทรงแบบแปลกๆหน่อยนะ ทรงบ้านๆนะ ลูกเต็มเลย โอ้โห ลูกใหญ่มาก เดี๋ยวปีนี้จะต้องเอาไปแช่แข็งไว้ละมั้ง เลือกไปแจกคนที่ทำงานดีวะ จะมีใครเอาไหม เคยเอาไปแล้วแบบว่าเอาหลักเกียวไปบางคนเขาก็ไม่กินนะ เราก็ไม่เอาแล้วก็ต้องถือกลับบ้านนะคือแบบโอ้โห <laughs> หลักเกียวก็ใช่ว่าทุกคนจะกินนะนัตโตะคนญี่ปุ่นก็ ใช่ว่าจะกินนะ เคยถูกถามว่า กินข้าวกับอะไรเช้านี้กินข้าวกับนัตโตะเขาบอกโอ้โหสุดยอดมากเลยอายุประมาณ50-60ก็ถามเรา เขากินไหมไม่ค่อยจะกินนะ <laughs> เรากินนัตโตะผักดองนี่คือแบบโบราณมากเลยอะ นี่จะ อยู่กับคนโบราณนะ <laughs> จริงๆแล้วเราก็เป็นคนแบบโบราณอยู่ด้วยนะ นี่จ้า โหเพียบเลยเก็บแป๊บเดียว ดูสิ ไข่จ้า ไปเก็บแช่ตู้ไว้ก็ดีนะเผื่อไม่มีอะไรกินอะนะ ลูกใหญ่มากเลยดู รอการเก็บจากเรานะจ๊ะ นี่อวบๆใหญ่ๆ เกาลัดญี่ปุ่น อยู่ไทยแพงๆเนาะ นี่จ้า คือไม่ได้กลับบ้านช่วงนี้สักทีอ่ะ เลยไม่ได้หิ้วถ้าหิ้วจะไปจะได้ไหมมีใครรู้บ้าง เราหิ้วผลไม้แบบ เราหิ้วผลไม้แบบกลับบ้านนี่ได้ปะ เอาจริงก็ไม่ค่อยได้หิ้วอะไรแบบนี้หรอกเอาแต่แบบของ แห้งของขนมอะไรเงี้ย ถ้าเป็นแบบนี้จะได้ไหมเพื่อนสมมุติว่าเรากลับเดือนกันยาอะไรเงี้ย ถุงมือข้างหนึ่ง ถุงมือข้างหนึ่งหายไปไหนไม่รู้ วางไว้ตรงนี้บ้าง ใหญ่เลยเด็ดออกก่อนเนี่ย ใหญ่ๆเลยจ้ะ อิตะ กันเพื่อนหนึ่งกอง นี่ก็จะมีอีกเอาหายไปไหนหนึ่งกองนี่จ้า เดี๋ยวค่อยมารวบรวมนะจ๊ะ จ้าไปแล้วนี่ใหญ่มากเลยไปไม่ได้เลย นี่ อดไม่ได้จ้ะต้องเก็บอีก อดไม่ได้อดไม่ได้ที่นี่ไม่มีเห็ดให้เก็บนะเพื่อน ไม่เหมือนทางยุโรปนะ มีแต่ว่ามันมีเป็นบางที่ แล้วก็เห็ดที่ญี่ปุ่นเนี่ยเห็ดพิษเยอะนะเพื่อน ต้องขับรถไปที่ไหนก็ไม่รู้ซึ่งเราไม่รู้แหล่งอะ แต่แถวบ้านไม่มีนะมีแต่เห็ดแบบเห็ดปลวก หน่อยนะ ต้องขึ้นไปบนเขาแต่ว่าช่วงนี้หมีออกมาเยอะมากเพื่อน อันตรายนะหมี มันมาออกทุกช่วงเวลาเลยอะ เพราะฉะนั้นไม่ไปดีกว่า ผมว่าจะไปสักหน่อยมาเจอ อิชอิช โอ้เสียงหล่นใส่หัว เสียงหล่น เหมือนเวลาไปเก็บมะพร้าวเนาะมะพร้าวเก็บมะม่วงเนี่ย จะหล่นใส่หัวต้องระวังนะเพื่อน เอาละค่ะเพื่อนตอนนี้ก็เก็บกองไว้ใน ใต้ต้นไว้ตรงป่านะคะ เดี๋ยวจะค่อยมารวบรวมเอาทีหลังเพราะไม่ได้เอาตะกร้ามานะจ๊ะ ปีนี้ก็พามาเก็บ เกาลัดปี 2025 แล้วเนาะ คันเพราะว่ายุงมันจะเยอะใช่ไหม นั่นแหละค่ะ คงไม่ได้มาเก็บพามาเก็บอีกนะปีนี้ก็ เพราะว่า <coughs> เดือน อาทิตย์หน้าก็ไม่น่าจะได้มา ประมาณเนี้ยเพราะว่า อะไรเพราะว่ามีอย่างอื่นต้องทำไปเรื่อยๆนั่นเพื่อนวันหยุดนะ จะได้ทำแค่ช่วงวันหยุดนะเพราะว่าทำงานจันทร์ถึง ศุกร์นะคะเพื่อน ไปตั้งแต่เช้า7 โมง <coughs> 7 โมงกลับมาถึงบ้าน8 โมงเย็น <laughs> 6 โมงเย็นนะคะ นะ เป็นแบบนี้ทุกวันก็ เหนื่อยมากๆเลยขับรถก็ประมาณ ไป 40 นาทีกับ 40 นาทีนะเพื่อน ก็ไกลแล้วงานก็ หนักนะเพื่อน งานก็ค่อนข้างหนักก็หนักนั่นแหละอะใครทำงานที่ญี่ปุ่น บอกว่างานไม่หนักก็อาจจะเป็นระดับแบบใช้หัวสมองนะ <laughs> นะเพราะฉะนั้นมันจะไม่มีแรงมาทำอะไร แบบนี้หรอกนะเพื่อน ก็ดีแล้วอะที่ไม่ได้ปลูกอะไรพวกแอปเปิลอะไรที่ปลูกไว้ก็ตายหมด พวกอะไรก็ทยอยแบบว่า ทยอยไปหมดแล้วนะเพื่อน นะก็ไม่ได้ดูแลก็ เปลี่ยน ไลฟ์สไตล์เปลี่ยนวิถีชีวิตเปลี่ยน นะฮะ ก็ นั่นแหละค่ะ ก็จะทำงานไป เรื่อยๆนะยังไม่มี plan ว่าจะ หยุดเมื่อไหร่ก็ทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะ ไม่ไหวนะคะ เพราะไม่ทำก็ ไม่มี แดนะ <laughs> เพราะว่าลุงก็เกษียณแล้วนะคะ ลุงเกษียณแล้วเราก็ต้อง นะ นั่นจ้ะแล้วเงินเกษียณก็ สำหรับแค่หนึ่งคนนะเพื่อนเงินเกษียณของลุงไม่ น้อยน้อยมากนะคะ เนาะ ก็เราก็จะทำไปจนเกษียณนั่นแหละญี่ปุ่นก็เกษียณ <laughs> 65นะแต่ไม่รู้ว่า จะเลื่อนไปอีกเป็น68อะไรเหมือนทางฝั่งยุโรปหรือเปล่านะ แต่ก็ไม่ได้คิดตรงนั้นหรอกคิดแต่ว่า วันนี้พรุ่งนี้ทำงานเดือนนี้ ไปก่อนแค่นี้ก็เหนื่อย เหนื่อยจะตายแล้วค่ะเพื่อนก็ ให้มันรอดไปแต่ละวันแต่ละวันแต่ละมื้อแต่ละเดย์นะคะ โอเคเดี๋ยวเราค่อยมาเล่าเรื่อง เกษียณอะไรอื่นๆกันต่อไปนะคะ ก็ไม่ค่อยได้มีเวลามาเล่านั่นเพื่อนเพราะมันว่างแค่ช่วงเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมช่วงนี้กันก็ไม่ได้อัพเลย YouTube Facebook ก็จะอัพแค่ช่วงเสาร์อาทิตย์จะสังเกตนะ จากเพราะวันธรรมดาก็มีอะไรจะอัพแล้วก็เหนื่อยมากคือ นะ จ้ะบ๊ายบายลุงเกี่ยวข้าวแล้วก็มีทุ่งดอกโซบะอยู่นะเนี่ยค่ะแต่ไม่สวยเหมือนทาง อีกฝั่งหนึ่งนะเนี่ยค่ะ บางหย่อมมันก็ไม่งอกอะเนาะ บรรยากาศช่วงนี้ก็ไม่ร้อนมาก25 องศา มันไม่ร้อนมากแต่25 องศาเนี่ยร้อนร้อนนะโอ้โหเพื่อนอาจจะสับสน ก็คือ จริงๆ25 องศามันควรจะเย็นกว่านี้ใช่ไหมแต่มันร้อนแต่ถ้าเทียบเมื่อก่อนที่เกือบจะ40 องศา <laughs> มันก็เย็นกว่าประมาณนั้นนะ แต่ก็25 องศานี่ก็ร้อนอยู่นะ ญี่ปุ่นนะสักอากาศพอดีจะประมาณ15 องศานะ สำหรับที่นี่นะเพื่อน15 องศาจะกำลังดีนะ นี่ดอกโซบะจ้า สีขาวนะจ๊ะ นี่ค่ะ มาเก็บเอาตะกร้ามาแล้ว ตะกร้ามาใส่เลยจ้า ลูกอวบๆนะ นี่ไง จ้า เต็มตะกร้าเลย เพียบค่ะเพื่อน ถ้าขยันเก็บนะ